สวัสดีครับ มาถึงงานแล้วนะครับ ฮ้อนพี่น้องครับ วันนี้เราอยู่ที่อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ หลังจากเมื่อคืนเดินทางมาแต่บึงกาฬ ป๊าด คือไงแท้พี่น้องครับ เบิ่งดู ไงมากเลยครับวันนี้ แดดร้อนครับพี่น้องครับ ได้นำหาร่มไม้อยู่ หานอนหลังอาคารครับ มาหาซื้อน้ำกินนะครับ ตื่นขึ้นมาก็ต้องหาซื้อน้ำก่อนอันดับแรก เพราะว่าร้อนแฮงนอนบ่ได้ ต้องดื่มน้ำเย็นๆ หวานๆ จั่งค่อยหลับพี่น้องครับ <laughs> คันซั้นนอนบ่ได้ นี่นะครับ บรรยากาศหน้าเวทีหลังเวที อันนี้เป็นหลังเวทีนะครับ ต้นไม้หลายๆ ทางนี้หลังเวที แผนกรับกางเต็นท์เริ่มแล้ว เริ่มกางแล้ว เริ่มจองอาณาเขตแล้ว
โอ้ ลมอากาศลมดี ค่อยไหล ลดความกินเขาติด
คืนนี้มาเจอกันนะครับ มาให้กำลังใจเยอะๆ นะครับ วันนี้ ที่อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ แม่ค้าแม่ขายก็มาตั้งข้างโรงเรียนแล้วพี่น้องครับ มาตั้งร้านค้าข้างโรงเรียน แม่ค้าไปไสน้อนี่ หิวน้ำ เดี๋ยวจะไปซื้อส้มตำดี หิวข้าวด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ไปด้วยนะครับ โอ้ พี่น้องครับ ง่ายคัก ไง